สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษก หนึ่งในรถที่ใช้คำว่าไต่เต้าขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของตลาดในคลาสของเขานะล่าสุดนะครับผม ชนะ Mazda CX เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นรองแค่ CRV กับเจ้า h a w a เท่านั้นนะครับผมก็คือเจ้าคันนี้เลย MG HS รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น MG HS รุ่นย่อยนะครับผม 1.5x Sunroof คันนี้เป็นตัวท็อปน้ำมันนะเลขไมล์ 30,000 มือเดียวป้ายแดง ส่วนราคาผมขายเพียงแค่ 799,000 บาท จุดเด่นของเขาก็คือเรื่อง รูปทรงนะครับผมแล้วก็กล้อง 360 องศาระบบต่างๆนะ iSmart ที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของคุณได้ด้วยนะครับผมก็คือสมมุติคุณลืมล็อกรถใช่ไหม มันจะส่งการแจ้งเตือนไปที่มือถือของคุณเลยนะ ไม่ได้ล็อกรถประตูบานไหนปิดไม่สนิทอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือสั่งปลดล็อกสั่งสตาร์ทรถสั่งเปิดแอร์จากแอปพลิเคชันนะครับผม MG iSmart ในโทรศัพท์มือถือได้เลยเดี๋ยวผมพามาชมว่าเจ้าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างและสภาพใหม่แค่ไหนตามผมไปเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคามองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
มาครับมาเริ่มดูที่หน้าตัวรถนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงของ MG HS นี้มันดีนะครับผมเพราะว่าเขามีโช้คนะฝากระโปรงไว้ support นะครับผมนี่นะครับ ไม่ต้องแบกน้ำหนักอะไรเลยอย่างแรกดูนี่ฉนวนกันความร้อนสภาพสวยงามกริบกริบเลยนะมือเดียวป้ายแดงรถบุคคลนะครับผมถัดมามาดูกันต่อที่น็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยถูกแกะขันไขใดๆไล่มาดูด้านบนกันก่อนเลยดีกว่าผมแง้มให้ดูนะดูซิลิโคนเดิมๆทุกจุดเม็ดอาร์คสวยๆคมๆนี่นะครับผมไม่มีการบิดเบี้ยวนะมันไม่ใช่แค่รูเล็กๆนะรูใหญ่ๆทุกอันไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับผมดูน็อตฝั่งนี้ก็ไม่เคยแกะนะแผงข้างฝั่งนี้เป็นอย่างไรบ้างดูเลยนะครับรูกลมๆน็อตไม่เคยถูกแกะขันไข ทุกน็อตเลยนะเนี่ยสวยจริงๆนะครับผมถัดมาดูต่อที่ด้านหน้าตัวรถนะครับผมกระจังหน้านะดูนะครับผมแรงบันดาลใจคุณว่าคุณไหมต้องบอกอย่างนี้นะครับ MG เป็นรถที่ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลายๆรุ่นแล้วกันเนาะเรื่องความสวยงามผมให้เป็น แล้วแต่รายบุคคลแล้วกัน แต่ก็ต้องบอกว่าดูไม่ขี้เหร่แล้วกันนะเจ้า MG นะครับผม แล้วก็จุดเด่นของเขาคือกล้อง 360 Camera กล้องด้านหน้าจะอยู่ด้านใต้โลโก้ MG ตรงนี้นะครับผม โอเคถัดมานะ ไฟหน้าคันนี้นะครับผมเป็นไฟ LED มาพร้อมกับไฟ Daytime คันนี้ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ รวมถึงเปิดปิดอัตโนมัติด้วย ด้านล่างนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้มาพร้อมนะครับผม ถัดมาเลยมาดูกันที่ตัวล้อดีกว่านะครับ ล้อคันนี้จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานขอบ 18 ซีรีส์ยางจะเป็น 235 50 R18 ระดับ 50 ก็ใช้คำว่าก็ออกทรงได้ความนุ่มนวลแล้วล่ะนะในการขับขี่นะครับผม แล้วก็ล้อนะครับผม tread wear อยู่ที่ 340 ยางเป็นยางปลายปี 2019 นะครับผม สวยงามดีไม่มีรอยกระเทาะใดๆเลยนะ สมบูรณ์สุดๆนะครับ ถัดมากระจกมองข้างของเขานะครับ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยว LED มาให้และจุดเด่นของเขาที่ผมบอกไป กล้องมีมาให้นะครับผม 360 Camera กระจกมองข้างมีมาให้ ถัดมามาดูกันต่อจุดเด่นของรถเขาอีกอย่างหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นเรื่องซันรูฟนะครับ ที่ยาวตั้งแต่หน้ารถไปยังท้ายรถเลยเนาะ MG จุดเด่นเขาต้องบอกจริงๆว่าจุดขายของเขาเลยคือซันรูฟเป็นหลักเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมนี่นะครับด้ามจับประตูนะครับผมจะเป็นโครเมียมนะ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่ด้านนี้นะครับผมเป็น keyless ด้วยสามารถล็อกนะครับผมกระจกพับเองเนาะแล้วก็ปลดล็อกกระจกก็คืนเข้ามาให้เองนะ ฟังก์ชันนี้เราสามารถปรับเปิดปิดได้นะครับภายในตัวรถนะครับ เปิดออกมาเลยมาดูสภาพแผงข้างของเขากันดีกว่านะครับผมการตกแต่งของเขาก็สวยงามจริงๆดูนะครับ วัสดุของเขานะ ในการเดินด้ายของเขาเนี่ยมันทำให้รถดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับผมดูต่อนะครับนี่กระจกมองข้างสองฝั่งปรับพับไฟฟ้ากระจกออโต้ทั้ง 4 บาน central lock มีมาให้ แล้วก็มี blind spot นะ ไฟจะอยู่ข้างในเนี่ยผมชอบนะครับผมเคยบอกไปแล้ว blind spot ที่ไม่ติดอยู่บนกระจกรถเนี่ยมันดีมากๆ เพราะว่ามันไม่ไปเปิดข้างนอกนะ ยิ่งเป็นสีส้มทำให้รถคันอื่นคิดว่าเราเปิดไฟเลี้ยวแต่หากพออยู่ในรถแล้วดีมากๆ ถัดมาเลยดูพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยหนังนะครับผมที่พวงมาลัยเนี่ยก็นะครับผมเป็น multifunction มี paddle shift ด้านหลัง นี่ควบคุมวิทยุทั้งหมดนี่ดูภายในหน้าปัดนะ แล้วก็นี่ปุ่มเห็นไหม super sport ให้ feeling ได้เหมือน The Fast and the Furious มาก ๆ นะครับ ในการกดไนตรัสแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นการปรับโหมดขับขี่เท่านั้นนะครับผม คันนี้เป็น push start นะ แล้วก็ดูเบาะของเขาเบาะของเขาเนี่ยมันดูหนานุ่มแน่นมาก ๆ นะครับผมด้วยไมล์30,000นะเบาะก็เลยยังสวยงามอย่างนี้นะครับ สภาพหนังทุกอย่างสมบูรณ์เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยเช่นกัน ถัดมาเลย โครงสร้าง ต้องดูกันหน่อยนะครับ โครงสร้างนะครับ โอเคดูเลยนี่เห็นไหมเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะ อย่างนี้นะครับ ไล่ไปเม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ ทุกจุดคันนี้นะครับผมเดิมจากโรงงานแน่นอนนะ มาดูกันต่ออย่างรวดเร็วนะครับผมประตูบานหลังฝั่งคนขับนะครับ เปิดออกมาแผงข้างนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆให้เห็น แล้วก็การตกแต่งเหมือนประตูหน้าทุกอย่างนะครับ ถัดมาต่อนะครับผมนี่นะครับ ดูเลยนะครับ สวยงามทุกจุดนะ สวยงามทุกจุดนะครับผม โอเค แล้วก็ด้านหลังมี safety belt รวมถึงนี่นะครับ มี ISOFIX ทั้งสองฝั่งสำหรับล็อกคาร์ซีทนะ รองรับกฎหมายใหม่แน่นอน ถัดมาดูกันต่อเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูเลยเม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ กลมๆ ชัดๆ ไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับคันนี้มากันต่ออย่างรวดเร็วนะครับ ฝาท้ายนะครับผม ฝาท้ายคันนี้นะ ไฟท้ายคุ้นๆไหม ผมบอกเลยว่าผมก็คุ้นเหมือนกันไฟท้ายอย่างนี้นะครับผม เหมือนรถที่เขาใช้คำว่าเขาทำยอดขายแซงขึ้นมาจากรุ่นนั้นไปแล้วนะครับผมนี่นะครับ iSmart นะคันนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ แจ้งเตือนการผิดปกติของรถ ลืมล็อกประตู ลืมปิดประตู ปิดประตูไม่สนิท มันก็แจ้งเตือนให้คุณคิดดูแล้วกันเนาะแล้วก็รู้ได้ว่ารถอยู่ที่ไหน ถ้ารถโดนขโมย เราก็สามารถรู้ได้ว่ารถเราอยู่ตรงไหนนะครับผม เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันของเขาดีมาก จะเดินมาถึงรถกลัวร้อน สั่งสตาร์ทรถสั่งเปิดแอร์รอไว้ก่อนเลยนะครับผม สบายสุดๆนะแล้วดูไฟท้ายผมดูไปแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับผมดูเลย ปัดน้ำฝนหลังรถแนวนี้ต้องมีปัดน้ำฝนหลังนะ ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศไม่มีคันนี้จะเป็น shark fin มาแล้วก็สวยดีนะ ใครๆก็คงชอบนะครับผม นี่นะครับเซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้ กล้องมองหลังมีให้แน่นอนเนาะ 360 Camera ของเขานะครับผม กล้องมองหลังเป็นพื้นฐานสุดๆเนาะขนาดด้านหน้าด้านข้างมีแล้ว ต่อมาฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตอนเปิดก็โอเคนะโอเค แล้วก็สามารถกดปิดจากปุ่มนี้ได้ด้วยนะครับบังสัมภาระท้ายมีมาให้นะครับผมนี่นะครับ ใช้งานสะดวกดีนะ มีไฟมาให้เผื่อหาของไม่เจอนะครับผมโอ้โหพลาสติกยังไม่แกะอันนี้นี่พลาสติกยังไม่แกะ ด้านท้ายพรมสวยงามสุดๆ ผมบอกแล้วดูสภาพรถต้องดูที่พรมเราจะได้รู้ว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีแค่ไหนเนาะเปิดขึ้นมานะครับ นี่มีที่วางของเนาะเปิดอีกชั้นหนึ่งก็เจอล้ออะไหล่ล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับผม ว่า น่าจะให้ล้อแม็กเนาะรถขนาดนี้นะ ยอดขายก็ดี ถ้าให้ล้อแม็กจะ perfect มากๆนะครับผมแต่ล้อกระทะนะพูดตรงๆนะล้อกระทะแข็งแรงกว่าล้อแม็กเคยทำคลิปรีวิวให้ดูแล้วนะครับถัดมาดูที่โครงสร้างกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มกันที่น็อตฝากระโปรงท้ายนะครับ ไม่เคยถูกไขฝั่งนี้ด้วยอะ ไม่เคยถูกไขนะครับ มาดูกันตรงนี้ต่อ นี่ดูที่รูก่อนกลมไม่มีการบิดเบี้ยวสีไม่กระเทาะนะครับ ผมขออนุญาตนะจิกขึ้นไป1รอย2รอยของผมเองนะครับ เดิมๆถัดมาดูต่อที่ชายล่าง โอ้แน่นมาก โอ้เดิมแน่นอนอย่างนี้โหเดิมจัดดูไปเลย นี่นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แท้ๆ นะครับผม ถัดมานะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เราอยากปิดฝาท้ายให้ทุกคนดูนะ เราจะได้รู้ว่าฝาท้ายเนี่ยใช้ดีหรือเปล่าเปิดปิดเร็วไหมนะ เดี๋ยวผมขอจำคลิปนะ หลังจากที่ผม เก็บ ยางตรงนี้เรียบร้อยแป๊บนึงมาครับเมื่อกี้เราเปิดให้ดูแล้ว ขออนุญาตปิดฝาท้ายให้ดูครับ วิธีปิดฝาท้ายง่ายๆนะครับแบบกดปุ่มนี้เลย ปิดสิช้ามากบอกเลยครับกว่าจะปิดฝาท้ายนี่รอไปเถอะเมื่อกี้ยังไม่มั่นใจเลยนะหลังจากที่กดไปเฮ้ยจะปิดไหมจะปิดไหมสักพักมันหน่วงเวลานิดนึงถึงจะปิดนะช้านิดหน่อยนะครับผมแต่ตอนเปิดเร็วโอเคถัดมาดูต่อฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะครับผมเปิดมาดูประตูบานหลังฝั่งผู้โดยสารสภาพสวยงามสมบูรณ์พรีเมียมทุกเบาะดูสภาพเบาะแถวนี้มั่งสวยงามสมบูรณ์ดีไม่มีตำหนิใดๆเลยคันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ผ่านการเก็บงานนะครับบอกก่อนเลยนะดูต่อที่โครงสร้างเลยครับไป นี่ครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆนะครับผม คันนี้สวยเดิมจากโรงงานแน่นอน มาประตูบานสุดท้ายแล้วดูกันให้รู้เลย perfect สุดๆเห็นไหม ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะโอเคดูสภาพคอนโซลสวยงามดำตัดแดงเดินได้พรีเมียมมากๆเบาะหนังสวยงามเบาะไฟฟ้านะครับไม่มีตำหนิใดๆนะ perfect นุ่มมากนะครับผมนุ่มแน่นมาดูโครงสร้างกันต่อนะ โอเค ประตูบานสุดท้าย ดูกันเลยครับ นี่ครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆนะครับอย่างเงี้ยเดิมๆจากโรงงานแน่นอนเนาะเอามาให้ดูกันหมดๆอย่างนี้เลยนะมา เดิมทั้งคันเลยน็อตไม่ขยับซ้ายขวาหน้าหลังตรงไหนก็ไม่ขยับนะและที่สำคัญเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆจากหลักฐานต่างๆที่เราได้ดูในรถคันนี้นะครับผมใครได้ไปเหมือนได้รถใหม่แน่ๆนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่ภายในนะว่าห้องโดยสารของเขากว้างขวางแค่ไหนมีฟังก์ชันอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผมตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเบาะนะ ให้นั่งสบายๆก่อนประมาณนี้โอเคผมนั่งประมาณนี้ headroom ก็วัดตรงไหนดีมันมี2ช่วงนะแต่ก็คือเหลือแล้วกันนะนั่งสบายด้านข้างโอเคพวงมาลัยจับถนัดมือนะแบบ paddle shift อยู่ในจังหวะที่ดีแล้วก็เนี่ยปุ่มนะครับผม Super Sport นะก็อยู่ในตำแหน่งที่นิ้วโป้งไปกดง่ายๆเลยนะครับผมโอเคการดีไซน์โอเคเลยเปิดให้ดูคอนโซลเต็มๆดีกว่า นี่นะครับอ๋อเป็น soft หมดเลยนะครับผมสวยงามนะไม่ได้เป็นหลอกนะครับผมเป็น soft จริงๆ โอ้หนังสีแดงพรีเมียมสุดๆการเดินด้ายของเขาทุกอย่างมันแบบ perfect ด้านใต้ตรงนี้มี ambient light ด้วยนะครับผม perfect สุดๆเลยนะครับ มีเก๊ะเก็บของเนาะก็ไว้เก็บเอกสารนะเล่มประกันอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ถือฟังก์ชันเต็มๆนะช่องแอร์ของเขาก็คล้ายๆรถรุ่นน้องของเขานะอย่างพวก ZS อะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นช่องแอร์แบบกลมผสมกับแบบเหลี่ยมนะครับผมและดูหน้าจอของเขานะบลุ่มนะครับผมทำอะไรได้เยอะอ่ะลองกดขึ้นมาดูนะแอร์นะครับผม auto ก็ได้นะครับผมจิ้มเป็น touch screen เลยนะ ก็หน้าจอถือว่าไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม sync กันก็ได้นะครับผมจะได้อุณหภูมิเท่ากันเนาะโอเคถัดมานะเดี๋ยวผมพาไปเล่นฟังก์ชันอื่นต่อเขาดูหมดอย่างที่ผมบอกนะครับเขารู้หมดเลยว่าเราอยู่ตรงไหนนะในแอปพลิเคชันไม่ต้องกลัวรถหายนะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth อะไรก็ได้นะครับผมถัดมาเดี๋ยวผมพาลองจิ้มเล่นนัวดูเนาะ นี่เลยกดโบ๊ะ มาดูกันนะการล็อกประตูไฟ ambient light นะครับผม จิ้มเข้าไปนะ เลือกได้นะครับผมปรับสีได้นะนี่นะครับจะเห็นไหมเวลาผมปรับสีตรงนี้มันจะเปลี่ยนดูนะครับ เห็นไหมนี่สีส้มเห็นไหม เปลี่ยนสีดูเห็นไหมเปลี่ยนได้หมดเนาะ มี ambient light ก็เหมือนรถยุโรปคันนึงเลยแหละนะฟังก์ชันเขาเต็มๆไม่แปลกหรอกที่ยอดขายเขาจะขึ้นมาขนาดนี้ระบบไฟรถนะครับผมตั้งได้หมดนะครับผมการล็อกประตูนะครับผมปลดล็อกเมื่อดับเครื่องหรือเปล่าปลดล็อกทั้งหมดหรือเฉพาะผู้ขับขี่เวลากดกุญแจนะก็เพื่อความปลอดภัยใช่ไหมเพราะแบบสมมุติเราปลดล็อกเราขึ้นคนเดียวนะจะเผื่อแบบใครมาประตูอื่นแล้วเขาเปิดขึ้นมาจะได้เปิดไม่ได้นะครับฝาท้ายมีมาให้นะความสูงฝาท้ายปรับได้ด้วยนะครับผมจากในแอปหู ได้หมดเลยกระจกมองข้างพับเองไหม ฟังก์ชันมันเยอะ แล้วก็ใครซื้อไปก็อย่าลืมโหลดแอปนะครับผม MG iSmart นะสมกับรุ่นเขาเลยนะครับมีเขียนคำว่า iSmart อยู่ดังด้านท้ายรถนะครับผมถัดมานะตรงนี้ก็เป็นเหมือน shortcut นะครับผม shortcut อะไรกดแล้วเนี่ยจะไป home จะไปดูฟังก์ชันการปรับแต่งรถอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ นี่นะครับระบบแอร์อะไรอย่างงี้นะครับเหมือนเป็น shortcut นะแล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะแต่จริงๆก็ใช้ที่พวงมาลัยอาจจะสะดวกกว่าเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เปิดขึ้นมามีช่องเสียบ USB 2 ช่องนะครับผมมี DC outlet ก็ยังต้องให้มาแม้มี USB 2 ช่องแต่เป็น DC outlet นะไม่ใช่ที่จุดบุหรี่นะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยเติมลมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขายังต้องใช้วิธีการเสียบ DC outlet อยู่เกียร์ของเขาดูนะถึงวัสดุมันจะเหมือนเป็น PVC ก็ตามแต่ด้วยการเย็บแบบพรีเมียมของเขาเนี่ยทำให้ทุกอย่างของคันนี้ดูดีมากๆปุ่มเปิดฝาท้ายมีนะตรงนี้นะครับโหมดการขับขี่มีให้เลือกนะครับผมโอเคไหม นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมกล้อง360กดขึ้นมาเลย 360 องศานะครับผมเป็น 3D นะครับผมเห็นไหม จำลองทุกอย่างนะครับผมใช้งานได้จริงเบรกมือไฟฟ้า Auto Start Stop รวมถึงปุ่มนี้นะครับผมเขาน่าจะให้สัญลักษณ์ตัวย่อมาหน่อยเนาะมันคือ Downhill Assist Control นะครับผมเวลา ขึ้นเขาลงเขานะมันจะเบรกให้เองนะเป็น Engine Brake นะครับผมเราไม่ต้องไปคอยเหยียบเบรกเองนะครับผมให้ระบบคำนวณให้ช่องวางแก้วมีมาให้โอ้พนักเท้าแขนตรงกลางพรีเมียมมาก ประทับใจ เปิดขึ้นมาก็มีอะไรอ่ะ เหมือนเป็นช่องแอร์อยู่ในนี้อีกนะครับผมโอ้เขาให้อะไรมาเยอะแยะเลยครับเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างจะ perfect และพระเอกของเขาเลยนะครับเจ้าคันนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องนี้เลย มันจะเป็นปุ่ม2ปุ่มแยกกันนะ1ปุ่มคือปุ่มเปิดผ้าใบนะครับผมปุ่มที่2นะครับผมจะเป็นปุ่มเปิดซันรูฟ ซึ่งมันแยกปุ่มกันนะ สมมติผมเปิดซันรูฟแต่ผมปิดผ้าใบได้ไหมล่ะ ได้ สามารถไม่ได้ ไม่ได้นะครับ เขาจะบังคับอยู่ นะครับ ผ้าใบจะปิดได้ครึ่งหนึ่งนะ ถ้าซันรูฟเปิดอยู่นะครับผม เราต้องทำการปิดซันรูฟก่อนเนาะ ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ถึงจะปิดผ้าใบทั้งหมดได้ เมื่อกี้ไอร้อนรุนแรงมาก พอปิดแล้ว ก็ถือว่าช่วยได้เยอะ แล้วยังมีอันนี้อีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวตอนเราไปทดลองขับเราจะได้ลองเล่นเขาด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองนั่งเบาะแถว 2 มาดูกันว่าแถว 2 ของ MG คันนี้นะครับผม โดยสารได้จริงหรือเปล่านะครับผม ตามผมมาเลยครับ เอาแบบไม่ยอกันนะ แต่ขอชมเขาด้านหลังนั่งสบายกว่าข้างหน้าอีกอ่ะพูดตรงๆเลยนะครับผม กว้างขวางมาก แล้วก็พนักเท้าแขนตรงกลางมีที่เก็บของนะครับผม มีช่องวางแก้วโอ้ดูดีไซน์เขาดิ ต้องยอมจริงเขาดีไซน์ออกมาได้เก่งมาก อันนี้ยอมรับนะครับ ชมก็ชมนะ อะไรไม่ดีเราก็ต้องดูกันไป นี่นะครับผม ช่องแอร์ด้านหลังมีมาให้ แต่ มันปรับระดับไม่ได้ ถ้าข้างหลังเกิดหนาวแล้วอยากปิดก็ทำไงครับ หาเทปกาวมาแปะเอาเองแล้วกันนะครับผม เนี่ยข้อเสียเลย มีแอร์หลังก็จริงแต่ปรับไม่ได้ น่าจะให้ที่แบบเปิดปิดเนาะ เป็น manual ก็ยังดีนะครับ แต่ว่าพระเอกของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับผม USB อีก2ตำแหน่งอ่ะให้มา คำนึงถึงคนใช้จริงๆนะ ยอมรับเลยนะ เบาะพับง่ายมาก เบาะแค่ดึงปุ๊บก็พับได้แล้วเนี่ย เบาะพับง่ายง่ายมากเห็นไหม เป็นแนวเรียบเก็บสัมภาระได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับผม โอเคเหลือขั้นตอนสุดท้ายละไปทดลองขับมาดู feeling กันว่าเจ้า MG HS คันนี้ feeling การขับเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วทำไมถึงยอดขายดีขนาดนี้นะครับผมตามผมมาครับ มาครับไปทดลองขับกันนะ เห็นปะ ตอนนี้มันเป็นกล้อง 360 อยู่นะ แล้วเมื่อผมเข้าเกียร์เดินหน้า ก็ยังใช้งานได้อยู่ดูนะครับ อยากเห็นล้อไหม เห็นล้อ นะครับผม มาดูด้านหน้ารถกัน เห็นปะเห็นหมดเลยนะ ก็ ช่วยได้เยอะนะครับผม บางคนที่ขับรถไม่มั่นใจนะครับ ก็ดูภาพจำลองกันไปนะครับผม ช่วงล่างก็โอเค feeling การขับใช้ได้เลย อ้าว <laughs> เผลอตัวลืมไป ปัดน้ำฝนอยู่ขวา ไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายนะครับผม โอเคนะ อยากรู้เหมือนกันนะไอ้ปุ่ม Super Sport เขาเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกแตกต่างไปได้เยอะหรือเปล่านะครับผม ถ้าความเร็วสูงขึ้นมานะครับ ภาพ 360 จะปิดเองโดยอัตโนมัตินะ แต่อันนี้ผมจะเปิดไว้ ดูดิ มันเห็นทางเลยอ่ะ เหมือนเล่นเกมไหม เหมือนเล่นเกมเลยนะ มาเรากด Super Sport ดีกว่า โอ้ได้ยินเสียงวะ เปิดกระจกให้ฟังดีกว่า ได้ยินปะ เสียงเครื่องคำรามอ่ะ โอเคนะก็ feeling โอเค ถือว่าแตกต่างจาก normal mode อยู่พอสมควรนะครับผมก็เวลากดหน้าปัดก็จะเป็นสีแดงนะทำให้เรารู้สึกมีความซิ่งขึ้นมานิดนึง <laughs> นะครับผมแต่ถือว่าฟังก์ชันนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาลอยๆถือว่าทำได้จริงนะ อ่ะช่วงล่าง ถือว่าโอเคเลย ไม่แปลกหรอก ที่ยอดขายจะขึ้นมาดีขนาดนี้นะครับผม ก็ต้องยอมรับนะว่าเขา เป็นแบรนด์ที่ พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ดีแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าแรงบันดาลใจที่เขาไปนำมาหลายๆอย่างนะครับผมไปนำข้อดีของไอ้นู่นมานิดไอ้นี่หน่อยเอามารวมๆกันจนเป็นตัวเองนะก็เลยทำให้เขาเนี่ยดูดีในหลายๆด้านนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะคันนี้เดี๋ยวผมจะลงไปบอกโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังครับ ตามผมไปเลยครับ อย่างที่เห็นนะครับผมสภาพสวยงามสุดๆน็อตไม่ขยับฟังก์ชันจัดเต็มมากสมแล้วที่ไต่เต้าขึ้นมาเป็นระดับต้นๆของตลาดใน segment ของเขาได้นะครับผมลูกค้าวิสารออโต้คาร์ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยวิสารออโต้คาร์ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะเดี๋ยวผมเอารถไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมแล้วบริการหลังการขายของเรามีเหมือนกันวิสารออโต้คาร์รับประกันสูงสุดให้ถึง2ปีหรือ 70,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ MG ประกัน5ปีใช่ไหมคันนี้ปี19ยังเหลือประกันอีก2ปีเนาะและ MG เขาเคลมไว้ว่าถ้ารถไปเข้าศูนย์ซ่อมมีรถให้ไปใช้แทนในระหว่างที่รอซ่อมด้วยนะครับผมโปรโมชั่นดีๆผมมีให้แน่นอนนะแล้วผมจะหาโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าเองนะครับเบื้องต้นนะขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีหรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษครับ 2.49% ตลอดอายุสัญญานะครับผมก่อนจากการรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผม ใครกำลังหารถอะไรอยู่นะรบกวนคอมเมนต์เข้ามาบอกเลยเดี๋ยวผมจะรีบนะครับผมหารถรุ่นนั้นมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com